แก้มหอมพาไปเลาะนานา กินขนมชมเมืองพาที่วันหอมหอมนั่งรถไฟใส่หมวกกใส่รองเท้าพร้อมไปผจญภัย จะเที่ยวให้ครบจับมือกันไป ดูฟ้าดูน้ำไปทุกที่ทุกทางสุขใจไปทุกอย่าง หันซ้ายไปด้วยกันไม่ต้องห่วงใคร ผจญภัยไปด้วย
ทุกคนจำที่นี่ได้ไหมคะ เราเคยพามาดูซากุระ แต่มันหมดไป ครั้งนี้เราจะไปลุ้นกันว่า เราจะเจอซากุระเยอะไหม
แก้มหอมพาไปเลาะนานา กินขนมชมเมืองพาที่วันหอมหอมนั่งรถไฟใส่หมวกกใส่รองเท้าพร้อมไปผจญภัย จะเที่ยวให้ครบจับมือกันไป
แก้มหอม
ดูฟ้าดูน้ำไปทุกที่ทุกทางสุขใจไปทุกอย่าง หันซ้ายไปด้วยกันไม่ต้องห่วงใคร ผจญภัยไปด้วยกัน สุขสันต์ทุกวัน แวะตลาดซื้อของชมความงาม จับปลาในน้ำเหมือนในความฝัน แวะแวะตามทางเก็บสนุกทุกอย่างท่องเที่ยวนี่แสนดีไม่มีที่สิ้นสุดจับมือ
ครั้งก่อนที่เรามามันไม่มีเลย แต่ครั้งนี้มันมีเยอะมากเลย ต้นซากุระมันมีเป็นสีชมพู มันมีหลายต้นมากเลยอะ ทุกต้นมันเป็นสีชมพูหมดเลย
วัน ต่อรถเข้าป่าเดินชมธรรมชาติ เด็กน้อยหัวเราะเต้นรำไปด้วย ถ่ายรูปเก็บไว้ เป็นความทรงจำ ผจญภัยครอบครัวมีความสุขเต็มที่ จับมือกันไป ดูฟ้า
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ๋อ
ที่ได้เจอซากุระเยอะขนาดนี้
มันหอมไหม
ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่นโอเคป้าไปที่อื่นต่อ
วัน
มาเลยค่ะทุกคนตามมา
แก้มหอมพาไปเลาะนานา กินขนมชมเมืองพาที่วันหอมหอมนั่งรถไฟใส่หมวกบอกใส่รองเท้าพร้อมไปผจญภัย
และและ
จะเที่ยวให้ครบ
เดินผิดท่า
จับมือกันไปดูฟ้าดูน้ำไปทุกที่ทุกทางสุขใจไปทุกอย่าง หันซ้ายไปด้วยกันไม่ต้องห่วงใคร ผจญภัยไปด้วยกัน สุขสันต์ทุกวัน
โอ้ ซากุระที่นี่เยอะมาก
แวะตลาดซื้อของชมความงาม จับปลาในน้ำเหมือนในความฝัน แวะแวะตามทางเก็บสนุกทุกอย่างท่องเที่ยวนี่แสนดีไม่มีที่สิ้นสุด จับมือกันไปดูฟ้าดูน้ำไปทุกที่ทุกทางสุขใจไปทุกอย่าง
คนมากางเต็นท์เยอะมาก
หันซ้ายไปด้วยกันไม่ต้องห่วงใคร
เพราะวันนี้
ผจญภัยไปด้วยกัน
เราเจอซากุระเยอะมากเลยนะทุกคน
สุขสันต์ทุกวัน
ครั้งก่อนมีแค่อันเดียว แต่ครั้งนี้มีเป็นพันๆอัน เดินต่อไปค่ะทุกคน สู้ เราต้องระวังกิ่งไม้หล่นนะคะ เขาบอกไว้ ซากุระเยอะมาก ซากุระเยอะมากจริงๆ เราเดินใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ แต่เราก็คุยกันได้อีกเยอะ เพราะจุดสิ้นสุดนั่นก็คือศาลาพักค่ะ
แก้มหอมพาไปเลาะนานา กินขนมชมเมืองพาที่วันหอมหอมนั่งรถไฟใส่หมวกกใส่รองเท้าพร้อมไปผจญภัย
สวยมาก
จะเที่ยวให้ครบ
วันนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เราได้มาเจอซากุระเยอะมากเลย สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดซากุระ ให้รีบมาที่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะพลาด วันนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พอก่อนนะคะ
แวะตลาดซื้อของชมความงาม จับปลาในน้ำเหมือนในความฝัน แวะแวะตามทางเก็บสนุกทุกอย่างท่องเที่ยวนี่แสนดีไม่มีที่สิ้นสุด จับมือกันไปดูฟ้าดูน้ำไปทุกที่ทุกทางสุขใจไปทุกอย่าง หันซ้ายไปด้วยกันไม่ ต้องห่วงใคร